แผ่นดินไหวค่ะ
อะไรอ่ะ เชื่อร้อนเชื่อร้อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แผ่นดินไหว แผ่นดินไหวค่ะ
สร้างบ้านอยู่ดีๆอะไรก็ไม่รู้ แม่แล้วรองเท้าหนูหายไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไปใส่รองเท้าไป ตอนนี้แผ่นดินไหวนะคะ ตอนนี้แผ่นดินไหวค่ะ เป็นยังไงคะเมื่อกี้แผ่นดินไหวลูก
เวียนหัว
ยังไงนะ
เวียนหัว
เวียนหัวเลยเหรอ ตกใจหนูอยู่ตรงไหนลูกเมื่อกี้
ใต้โดมใต้โดม
ใต้โดม
สแตนเชียร์ครับ
สแตนเชียร์ใช่ไหม แล้วเป็นไงอาการ
อาการ
เวียนหัวเลยเหรอ เหมือนเหมือนจะล้มใช่ไหม เออครูนั่งอยู่ครูก็นึกว่าครูเวียนหัวหรือเปล่าอะไรเงี้ย นั่งอยู่ที่ อ่า ตรงตึกอะ เป็นไงบ้าง ตอนนี้น่าจะหยุดแล้วมั้งเนอะเออ โอเค อันนี้เราอยู่ที่อ่านนทบุรีนะคะ โรงเรียนอยู่ที่นนทบุรีค่ะ ไม่รู้ว่าไหวกี่ลิตรเนาะ โอเค ขนลุกเลย เออ อันนี้เป็นประสบการณ์ อันนี้เป็นครั้งที่สองนะเนี่ย ครั้งแรกตอนสมัยครูเป็นเด็ก เหมือนคนวิ่งขึ้นบันไดอะ ขึ้นไปจริงๆแผ่นดินไหว โอเคค่ะ ตอนนี้น่าจะหยุดแล้วมั้ง เพราะตรงนู้นอะ หยุดแล้ว โอเค นี่ อันนี้คือผู้ประสบภัยนะคะ มาอยู่ตรงนี้กันหมดเลย อันนี้คือผู้ประสบภัย <laughs> ดูดีผู้ประสบภัย ค่ะ โอเค